ในวาระที่พ่อท่าน แปดสิบแปด ปีนะคะ ตั้งใจว่า ต่อไปนี้ จะฝึก ภาคเพียรมองตนค่ะ ที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าเวลาเจอผัสสะอะไรก็แล้วแต่ เรามักจะมองออกนอกตัวค่ะ <laughs> ความผิดไม่ใช่ของเรา <laughs> อะไรเนี่ยค่ะ คือจะพยายามมองตนให้มากที่ให้มากขึ้น เอ่อ ให้มากที่สุดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็แก้ไขที่ตัวเอง ปรับปรุงตัวเองเท่านั้นค่ะ จะไม่ทำอะไรที่แบบ เอ่อ เอ่อ ที่เคย เหมือนที่เคยที่เราไม่ ไม่ค่อยจะมองตนเท่าไหร่ค่ะ